มาเดี๋ยวเฮียพามาหมุนฟรีเกมนี้กันนะนี่เหมือนคล้ายๆเกมโดดร่ม Free Fire นะแต่ว่าเป็นสล็อตนะของค่าย PG นี่เขาต้องบอกเลยว่าเกมนี้นี่เขาได้แจกง่ายนะนี่เป็นไงพอปืนสั่นนี่บวก20บาททันที มาแล้วดูเด้ ได้พยาบาลนี่วายมาอีกอ่ะยิงทิ้งไปเด้บวก100ดูเป็นไงแม่มันช่างเล่นง่ายนะง่ายมากๆเลยต้องบอกเลยว่าแม่ ใครยังไม่เล่นนี่ต้อง add ไลน์ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะเนี่ยตามเฮียมานะต้องบอกเลยว่าบวกบวกนะ5 บาท 10 บาทก็เล่นกันได้นะดู นี่950เป็นไงมา950สบายเล็งก่อนแล้วได้วายแล้วไงยิง แม่ มันยังไม่ได้ไม่เป็นไรเล็งอ่อนอีกสักทีหนึ่งแล้วก็ล็อกเป้าเป็นวายอีกแล้ว ยังไม่มีอะไรตรงนี้ยังไม่มีอะไร แหม เอาแล้วได้หนุ่มหน้ามนแล้ววาย3ตัวแล้วยิงทิ้งไอ้เหี้ย1,320กินนิ่มๆมาดูดิแตกไปอีกแล้วคูณ8นะตอนนี้นะคูณ8 1,900โอ้โห นี่บิดเข้ามา50 บาทเท่านั้นนะแหมมันบวกอะไรขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ดูเงินรางวัลก้อนโตรวมมันซะหน่อยดิว่าเท่าไหร่ นี่สะสมมา แหมทะลุ 4,000 ไหม 3,000 แล้ว เมการางวัลเมกามาแล้วโอ้ยบ้าบอบ้าบอเฮ้ยว้าวสบาย 4,600 ครับ5มา ใครยังไม่เล่นนี่ add ไลน์มาที่ลิงก์ด้านล่างนี้กันเลยนะตามเฮียมานะเดี๋ยวเฮียพารวยนะ นี่มาเล่นด้วยกันนะเหมือนคล้ายๆเกม Free Fire แต่ว่าเงินรางวัลรวมเนี่ยบวก 5,875 บาท